สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อ้อยจะมาสรุปเรตติ้งสุดปังประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาของวันที่ 5-11 ธันวาคมให้ฟังกันนะคะว่าละครเรื่องไหนปังสุดในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะสำหรับช่อง3ช่อง7และก็ช่องวัน31เดี๋ยวเรามารับชมกันค่ะ เรามาเริ่มจากละครหลังข่าวที่ออกอากาศวันจันทร์อังคารค่ะ เริ่มจากช่อง7ค่ะเป็นละครเรื่องป้อมปางบรรพ์ค่ะออกอากาศไปตอนที่16และ17นะคะแล้วก็เป็น2ตอนสุดท้ายด้วยค่ะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาได้เรตติ้งตอนก่อนจบ 3.4 แล้วก็ปิดตอนจบไปที่ 3.7 ค่ะและสำหรับละครชุดใหม่ที่มาต่อก็คือละครเรื่องเคหาสน์นางคอยค่ะซึ่งก็เปิดตัวตอนแรกไปเมื่อคืนที่ผ่านมาได้ 2.8 ค่ะในส่วนช่อง3นะคะก็เป็นละครเรื่องลายกินรีค่ะออกอากาศเป็นตอนที่13และ14ค่ะได้เรตติ้ง 1.9 แล้วก็ 2.4 ค่ะและสำหรับละครเรื่องลายกินรีก็จะจบคืนวันอังคารนี้แล้วนะคะส่วนสัปดาห์หน้าจะเป็นละครรีรันเรื่องสร้อยสบันงาค่ะโดยเริ่มรีรันตอนแรกคืนวันจันทร์ที่19ธันวาคมนี้แฟนละครช่อง3ก็รอติดตามชมกันได้ค่ะและละครช่องวัน31นะคะก็เป็นละครเรื่องดงดอกไม้สำหรับตอนที่2และ3ค่ะได้เรตติ้ง 1.6 แล้วก็ 1.8 ค่ะ ในส่วนละครที่ออกอากาศวันพุธพฤหัสค่ะ ทางด้านช่อง7นะคะก็เป็นละครเรื่องชาติพยัคฆ์คมนักเลงค่ะสำหรับสัปดาห์ที่แล้วออกอากาศเป็นตอนที่13และ14ค่ะได้เรตติ้ง 4.0 และก็ 4.7 ค่ะสำหรับช่อง3นะคะเป็นละครรีรันเรื่องมัดหัวใจยัยซุปตาร์ค่ะออกอากาศเป็นตอนที่5และ6ได้เรตติ้ง 1.9 และก็ 1.6 ค่ะในส่วนช่องวัน31นะคะก็ยังคงเป็นละครรีรันเรื่องเลือดข้นคนจางค่ะออกอากาศเป็นตอนที่15และ16ค่ะได้เรตติ้ง 1.4 และก็ 1.2 ค่ะ เรามาชมละครที่ออกอากาศวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์กันบ้างค่ะ ในส่วนช่อง7นะคะก็เป็นละครรีรันเรื่องแม่เบี้ยค่ะออกอากาศ3ตอนแรกนะคะได้เรตติ้งเปิดตัวมาที่ 2.3 2.4 และก็ 2.3 ค่ะส่วนทางช่อง3นะคะก็เป็นละครรีรันต่อเนื่องเรื่องมัดหัวใจยัยซุปตาร์ค่ะออกอากาศเป็นตอนที่7 8 และ 9 ได้เรตติ้ง 1.9 2.3 และก็ 1.9 ค่ะ เรามาเทียบละครเย็นก่อนข่าวกันบ้างค่ะ ช่อง7ค่ะเป็นละครเรื่องสาวสองวิญญาณค่ะออกอากาศทั้งสัปดาห์ตอนที่8ถึง12ค่ะได้เรตติ้งสูงสุดที่ 4.6 ในตอนที่12เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะสำหรับช่อง3นะคะเป็นละครรีรันเรื่องพ่อครัวหัวป่าค่ะออกอากาศ5ตอนแรกโดยทั้งสัปดาห์เรตติ้งสูงสุดที่ 2.4 ในตอนที่5เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะและในส่วนละครช่องวัน31ก็เป็นละครเรื่องซิ่นลายโส้ค่ะออกอากาศเป็นตอนที่33ถึง37ค่ะได้เรตติ้งสูงสุดที่ 6.6 ในตอนที่35แล้วก็37เมื่อวันพุธและวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ เรามาสรุปเรตติ้งประจำสัปดาห์ละครเรื่องไหนปังสุดค่ะสำหรับละครหลังข่าวประจำวันที่ 5-11 ธันวาคมค่ะ อันดับที่3ค่ะเข้ามาใหม่นะคะซึ่งก็เป็นละครรีรันเรื่องแม่เบี้ยค่ะออกอากาศทางช่อง7นะคะได้เรตติ้ง 2.4 ในตอนที่2ค่ะ อันดับที่ 2 ค่ะ ขึ้นจาก 3 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมาสู่อันดับที่ 2 ในสัปดาห์นี้นั่นก็คือละครเรื่องป้อมปางบรรพ์ค่ะ ออกอากาศทางช่อง 7 นะคะ ได้เรตติ้ง 3.7 ในตอนที่ 17 หรือตอนจบนั่นเองค่ะ และอันดับที่ 1 ค่ะ ขึ้นจาก 2 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมาอยู่อันดับที่ 1 ในสัปดาห์นี้ ก็คือละครเรื่องชาติพยัคฆ์คมนักเลงค่ะ ออกอากาศทางช่อง 7 นะคะ ได้เรตติ้ง 4.7 ในตอนที่ 14 ค่ะ เรามาจัดอันดับละครเย็นก่อนข่าวกันบ้างค่ะ อันดับที่ 3 ค่ะ เข้ามาใหม่ก็เป็นละครรีรันเรื่องพ่อครัวหัวป่าก์ค่ะ ออกอากาศทางช่อง 3 นะคะ ได้เรตติ้ง 2.4 ในตอนที่ 5 ค่ะ อันดับที่ 2 ค่ะ คงที่ก็คือละครเรื่องสาวสองวิญญาณค่ะ ออกอากาศทางช่อง 7 นะคะ ได้เรตติ้ง 4.6 ในตอนที่ 12 ค่ะ และอันดับที่ 1 ค่ะ ก็ยังคงที่อยู่นะคะจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะ นั่นก็คือละครเรื่องซิ่นลายโซ่ค่ะ ออกอากาศทางช่องวัน 31 นะคะ ได้เรตติ้ง 6.6 ในตอนที่ 35 แล้วก็ 37 ค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นเรตติ้งสุดปังประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ไม่ทราบว่าตรงใจคุณผู้ชมบ้างไหมคะ ชอบเรื่องไหนมีความสุขกับการชมเรื่องอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ค่ะ ชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ